สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็สวัสดีไปยังน้าๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับผมโจ้คนทำมาหากินคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่เด้อครับเด้อ ก็คือเมื่อกี้ผมขับรถผ่าน กำลังสิกลับบ้านนะ ขับรถผ่านพอดีเห็นหมายมันงามดี ก็เลยอดใจบ่ได้ครับ เห็นหมายงามก็สิต้องลองเบิ่งจักหน่อยซะก่อนครับ <laughs> ก็กะว่าสิลองลงเบ็ดลองเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบ่าย 3 แล้วครับผม อดใจบ่ได้ เดี๋ยวสิลองตกเบิ่งจัก 2 ชั่วโมงครับ ว่าหมายใหม่ของเฮามื้อนี้นี่สิเป็นแนวใด เห็นมันหมายมันงามแล้วสิมีปลาอยู่บ่นะครับ ก็สิใช้เวลาตกจัก 2 ชั่วโมง เพื่อสิมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งครับ มานั่งชิวๆ ยามแลง เพื่อสิหมานนะครับ ลมเย็นดีครับ ลมโกกดี เปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งครับ จากตกแต่เช้าเนาะ วันนี้มาตกยามแลงลองเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องไปเบิ่งสภาพหมายของเฮามื้อนี้กันครับผม ไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพหมายของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็หมายงามดีครับผม เจนั่นก็สิมีผักบุ้งผักหยังอยู่ครับนะ ปลาก็น่าจะมาหากินแถวมื้อนี้ก็ครับ นี่ครับ สภาพหมายของเฮาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วครับพี่น้อง ก็ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าการมานั่งชิวๆ ยามแลงของเฮามื้อนี้สิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องบ่ มาลุ้นกันว่าหมายใหม่ของเฮามื้อนี้สิหมานบ่ เมื่อกี้ก็ฝนรินเนี่ยครับ เมื่อกี้นี่ <laughs> มันสิชิวเกิน ฝนก็ริน บรรยากาศกันยามแลง เอ้า มาลุ้นกันครับพี่น้อง มาลุ้นกัน แต้มแรกครับพี่น้อง ลงไปแป๊บหนึ่ง ฝนก็ตกรินนิดเดียวนี่นะ โอ้ ปลากินเสยครับ เอา แต้มแรกมาแล้วครับผม เก็บไว้ก่อนครับ ฝนก็สิมาแจ้งเกิด แต่ฝนมาคุมกำเนิดซะงั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เซ็งหลาย พอลงเบ็ดปุ๊บฝนมาตก โอ้ เซ็งหลาย ตอนนี้เหมือนจะหยุดแล้วครับ แดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ว่าสิมีความหมานบ่มื้อนี้ อุปสรรคแท้เนาะ ว่าสิมานั่งชิวๆยามแลง เอา ลุ้นกันครับ ลุ้น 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 แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง แต้มสองของเขาเป็นปลาตะเพียนครับผม คืออยู่ คืออยู่ ไม่แห้วนะครับ เป็นสองแต้มแล้ว โอ้ ปลายังพี่น้อง ปลายัง ปลายังบ่ฮู้พี่น้อง ยี่สก ยี่สก มีสกมาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปก่อน ปลายังไม่ ติดกิ่งไม้แบบนี้ หลุดไปจ้อยพี่น้องเอ้ย มันพาไปติดกิ่งไม้เมื่อกี้เลย ตัวหนึ่งหลุดไปจ้อยพี่น้อง มันติดกิ่งไม้เมื่อกี้นี่ โอ้ ยังดีอยู่พี่น้อง ได้มาตัวหนึ่งอยู่ <laughs> ยี่สกแว่น โอ้ สุดยอด สองคันพร้อมกันเลย อุ้ย คันเบ็ดผมปักเลย ปลาหมอนาก็มีพี่น้องหมายนี่ <laughs> โอ้โห สุดยอด โอ้ ปรากฏว่าตอนนี้เฮาได้ปลามาสี่ตัวเนาะครับเนาะ กะสี่ตัวกะสี่สายพันธุ์เลยครับ โอ้โห คลองนี่นี่ มีปลาหลายสายพันธุ์เลยครับ คลองนี่ ไอ้สี่ตัวก็มีปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาหมอ ปลาหมอนานะครับ สี่ตัวสี่สายพันธุ์เลยครับผม เสียดายเมื่อกี้นี่ ยี่สกมันหลุดไปตัวหนึ่งครับ มันกินแล้วมันคือว่าละ มันสองตัวเนาะ เอาบ่ทันครับ อีกตัวที่สองอะมันกินแล้วพาไปลากไปพันกับกิ่งไม้ครับ พอดึงเข้ามาใกล้แล้วมันหลุดครับ เสียดายอยู่ ก็มาลุ้นกันต่อครับผม กับบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนครึ้มๆ ก็เย็นสบายแน่ครับผม เอ้า เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ยังพอมีเวลา สงสัยบ่รอดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ลมพายุมาอย่างแฮงเลย โอ้ย คนสิมาแจ้งเกิดนี่ ลมฝนพายุมาคุมกำเนิดซะงั้น เซ็งหลาย สงสัยจะได้เก็บเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย เซ็งเด้ พี่น้องครับผม แต้มห้าเฮาเป็นปลานิลครับผม โอ้ย ลมก็มาแฮงขนาดเลย สงสัยจะได้เก็บเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิหมานอยู่ หาหมอนาอีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เลย ผมกำลังเก็บเบ็ดครับผม ฝนกำลังสิมาแล้ว เก็บก่อนมื้อนี้นะ ว่าสิเก็บของกลับบ้านพี่น้อง คือจังสีโล่งๆแล้ว เดี๋ยว ลงไปต่ออีกจักหน่อยก่อนครับ ไม่จะไหนเนาะ มันคือสีโล่งๆ สีโล่งๆแน่หรือจะไหนวะ โอ้ย สองจิตสองใจพี่น้อง อยากลงต่อได้เลยเนี่ย กำลังลงแป๊บเดียวอยู่ เดี๋ยว ลงไปต่ออีกจักหน่อยก่อนครับผม เดี๋ยว ถ้าบ่เป็นตา เดี๋ยวค่อยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม เอา เดี๋ยวลงไปอีกรอบหนึ่งครับผม ขออภัยเสียงลมนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ ช่วงนี้ลมแฮงคักขนาดเลย โอ้ จนเบิ่งฮอดบ่ฮู้เรื่องครับ จักอันใดลมพัดเบ็ด หรืออันใดปลากิน โอ้ ลมแฮงอีหลี เดี๋ยว ตกลงเบิ่งอีกสักครั้ง สักแป๊บก่อนครับพี่น้อง โอ้ ยังสงสัยอยู่นะ โอ้ เอา ดูเรื่องกันต่อครับผม มาอีกแต้มครับพี่น้อง แต้มงามๆอยู่ โอ้ ลมฝนไม่ใช่อุปสรรคเลยครับ หมายนี่สุดยอด สุดยอด โอ้ สุดยอด โอ้ สุดยอดครับผม หมายนี้ โอ้ย มาอีกแต้มครับพี่น้อง โอ้ ลมฝนนี่ไม่ใช่อุปสรรคเลยครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 มาแล้ว สุดยอดยิ้มขึ้นเลย โอ้ยดึงกันเป็นหัวปักเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ของแท้ของแท้ทีเด็ดเลยพี่น้องทีเด็ดสุดยอดหมายนี่โอ้ผมผิดหวังเลยที่แม่ลงเด็ด สุดยอดพี่น้องสุดยอดหมายเด็ด โอ้ปลานิลอีกแต้มพี่น้องแต้มงามๆอยู่ครับผมใส่ท่อนกรอบ โอ้เด็ดเด้อหมายนี่เด้อ มาทั้งปลานิลทั้งปลาไหลพี่น้อง โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอดเด้อหมายเนี่ย โอ้สำหรับ ผลงานหมายคลองข้างทางของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเอาเรื่องเนาะครับเนาะ โอ้บ่น่าเชื่อว่าคลองนี่สิมีปลาเยอะปลาหลากหลายขนาดนี้ครับผมใช้เวลาตกแค่แป๊บเดียวครับผมโอ้ถือว่าเด็ดเลยเด้อครับหมายนี่ สำหรับคลองนี่นี่ถามหมู่คนพื้นที่เขาเรียกว่าคลอง10 ตันครับผม ผมก็บ่ฮู้รายละเอียดเนาะแต่หมู่เขาบอกว่าเรียกว่าคลอง10 ตันเขาว่าจังซี่ ก็คือ คลองเส้นนี้ก็คือจะอยู่หลังแถวแถวบ้านสวนสามนี่ครับผม ก็คือหน้าท่านใดสิมากันนี่ครับหลังบ้านสวนสามคลองอยู่หลังนี่แหละก็หาที่มาเหมาะตกเลยครับผม สำหรับผมมื้อนี้เขาก็กำลังสิกลับบ้านแล้ว เห็นไม้สวยๆก็แวะข้างทางคือกันครับผม ปรากฏว่าโอ้โหเด็ดเอาเรื่องครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30ครับผม ใช้เวลาตกโดยประมาณกับ ชั่วโมงครึ่งครับผม มื้อนี้เนี่ยอุปสรรคหลายครับทั้งลมแห้งทั้งฝนมื้อนี้ ตกปลากับหอบของหอบเบ็ดหนีฝนนั่นจักอันไหนใช้เวลาหลายกว่ากันครับ แต่ปรากฏว่า หมานเอาเรื่องครับผมทั้งยี่สกทั้งปลานิลทั้งปลาหมอนะปลาตะเพียนโอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยวตอนนี้เขาก็คงจะต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเขาไปชมผลงานมื้อนี้กันครับผมว่าสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน ไปชมผลงานกันเลยครับผม นี่ครับผม มาชมผลงานของเฮามื้อนี้กันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าหมานเอาเรื่องเนาะครับเนาะ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม โอ้ บ่น่าเชื่อว่าสิมีที่เด็ดขนาดนี้ หมายทางผ่านกลับบ้านครับผม ผลงานก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คงสิขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สำหรับน้าๆ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินหน่อยเด้อครับเด้อ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนจะเป็นที่ไหนหรือหมายใดก็รอติดตามกันต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ